เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่องล้างไส้เมมเบรนขนาด 8040 2 ท่อนเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นี่จะได้รับความนิยมเนื่องจากใช้งานง่ายราคาประหยัดนะฮะที่สำคัญก็คือสามารถที่จะล้างได้หลายรอบ แล้วก็ไส้กรองจะมีอายุการใช้งานได้นานกว่า เนื่องจากมีระบบการหยุดพักการล้างนะฮะเพื่อให้น้ำยาไม่ร้อนเกิน 50 องศานะฮะเพราะจะทำให้ ไส้กรองนี่อายุการใช้งานจะสั้นลงนะครับ คือการล้างไส้เมมเบรนเนี่ย ถ้าเราสามารถ ล้างได้เองเนี่ยมันจะลดต้นทุนของเราไปได้เยอะเลย สำหรับผู้ที่ใช้เครื่อง RO จะรู้อยู่นะครับว่าการที่ไส้เมมเบรนตันแล้วก็ต้องล้างเนี่ยหรือว่าต้องเปลี่ยนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะ เครื่องนี้นี่ถ้าเรา ล้างเองได้เนี่ยต้นทุนในการล้างเนี่ยไส้ 8 นิ้วเนี่ยฮะ ที่ใช้ น้ำยาล้างไส้เมมเบรนโดยเฉพาะด้วยนะฮะ ต้นทุนของเคมีที่ล้างเนี่ย ไม่เกิน 400 บาทนะฮะต่อไส้นะ แต่ถ้าล้าง 2 ไส้พร้อมกัน ก็จะเพิ่มต้นทุนขึ้นมาเป็นอาจจะ 500-600 บาท แต่ว่าได้ 2 ไส้นะฮะก็เฉลี่ยก็คือไส้หนึ่งไม่เกิน 300 นะ ก็จะสามารถลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีอะไรกันบ้างนะกระบอกเมมเบรนนะฮะเป็นไฟเบอร์กลาสขนาด 8040 นะฮะ2 ท่อนนะแล้วก็จะมีตู้ควบคุมปั๊มน้ำ สามารถตั้งเวลาพักและเวลาล้างได้นะฮะ ปั๊ม multi-stage นะฮะอัตราการไหลสูงแรงดันสูงเสียงเงียบนะฮะกินไฟต่ำนะฮะ1แรงม้านะฮะจะได้น้ำเยอะ ถังผสมเคมีขนาด 50 ลิตรนะ ก็ระบบท่อฮะมี pressure gauge แบบน้ำมันเอาไว้ดูแรงดันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆเครื่องนะครับแบบนี้ ตอนนี้เราก็กำลัง test เครื่องเพื่อจะส่งให้กับ ผู้ประกอบการนะที่สั่งมานะฮะ แล้วก็เครื่องจะเป็นแบบนี้ฮะ เสียงจะเงียบนะฮะ ที่หน้าตู้นะสามารถที่จะ มี manual ได้นะฮะแล้วก็ auto นี่คือจะทำงานตามเวลานะ ก็จะมีตอนนี้เรา test แล้วคือเราตั้งที่ 15 วินาทีนะฮะ เวลาล้างแล้วก็พักที่ 15 วินาทีนะครับ เครื่องก็จะทำงานครบ 15 วินาทีแล้วก็หยุดทำงาน นะฮะแล้วมันก็จะพักไป แต่เวลาปฏิบัติงานจริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ การตัน ของไส้เมมเบรนด้วยนะว่าเราอาจจะล้าง 15 นาทีแล้วก็พัก 10 นาทีอะไรแบบนั้นขึ้นอยู่กับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะมันก็จะสลับล้างแบบนี้ การล้างเมมเบรนเนี่ยเราใช้เวลาล้างนานๆจะดีนะฮะดีกว่าไปล้างไวๆแล้วก็ใช้เคมีเข้มๆมันก็จะทำให้ ไส้ RO เนี่ยมีอายุการใช้งานต่ำลงนะฮะเนื่องจากมันไป เคมีมันไปกัด หรือทำปฏิกิริยากับไส้เมมเบรนนะฮะ ทำให้อายุการใช้งานต่ำลงหรือไม่ก็ ประสิทธิภาพในการกรองต่ำลงนะ แล้วก็ตัวนี้จะได้โฟลสูงด้วย เนื่องจากถังดูดเนี่ย เป็นขนาดนิ้ว 2 เราก็ไม่ได้ลดขนาดนะ เราก็ใช้นิ้ว 2 ไปยันถังเลยนะ ก็จะได้อัตราโฟลสูงเลยนะฮะ วิธีการล้างก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสารเคมีที่ใช้ในการล้างไส้เมมเบรนโดยเฉพาะมันจะ ไม่กัดไส้จนเกินไปนะฮะ มันจะดีกว่านะครับ แล้วก็เนี่ยฮะลักษณะ เราสามารถที่จะล้างไส้เดียวก็ได้นะโดยการปิดวาล์วนะฮะดันเข้าดันออกก็ สามารถจะล้างได้ทีละไส้ หรือจะสามารถล้างได้ทีละ2ไส้ก็ได้นะครับ ก็ใช้งานง่าย จะมีวิธีการล้างที่ถูกต้องโดยละเอียด แนบไปกับเครื่องด้วยนะถ้าสามารถที่จะล้างเองได้ จะลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะฮะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการล้างไส้เมมเบรนหรืออยากที่จะล้างไส้เมมเบรนเองเป็น สอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ